และก็จังหวัดยะลานะคะ ก็มีคนรักสุขภาพออกมาร่วมโครงการแสงนำใจไทยทั้งชาติ เดินวิ่งปั่นป้องกันอัมพาตกันอย่างคึกคักเช่นเดียวกันค่ะ โดยจังที่จังหวัดยะลานะคะ ท่านอำพลพงษ์สุวรรณผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาค่ะ ได้เปิดโครงการแสงนำใจไทยทั้งชาติ เดินวิ่งปั่นป้องกันอัมพาตครั้งที่ เก้า เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี พร้อมทั้งปล่อยตัวผู้เข้าร่วมกิจกรรมนะคะ ซึ่งมีทั้งผู้ใหญ่ผู้สูงอายุและมีน้องๆหนูๆเด็กๆกว่า ห้าพัน คนค่ะ ออกจากสนามโรงพิธีช้างเผือกไปยังสวนขวัญเมือง และกลับมายังสนามโรงพิธีช้างเผือกค่ะ รวมแล้วระยะทาง ห้าจุดห้า กิโลเมตร พร้อมกับทุกๆจังหวัดทั่วประเทศไทยนั่นแหละค่ะ โดยมีกำลังตำรวจค่ะจากสภ.เมืองยะลา คอยดูแลอำนวยความสะดวกเส้นทางการจราจรและความปลอดภัยให้ผู้เข้าร่วมกิจกรรมนะคะ โดยมีพี่น้องประชาชนของจังหวัดยะลา ให้ความสนใจสมัครเข้าร่วมกิจกรรมเดินวิ่งที่เปิดรับสมัครกันมานะคะ ตั้งแต่ช่วงของกลางปีที่แล้วนะคะ กลางกลางปีนี้นะคะ สิบ พฤษภาคม จนถึง สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก รวมแล้วถึง หกพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเก้า คนค่ะ
คุณผู้ชมครับและที่จังหวัดพัทลุงครับที่หน้าพระพุทธนิระโรคันตรายนะครับ ชัยวัฒน์ จตุรทิศนางนิสากรวิสิตสรอัตครับผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุงท่านได้เป็นประธานเปิดโครงการแสงนำใจไทยทั้งชาติเดินวิ่งปั่นป้องกันอัมพาตครั้งที่เก้าเฉลิมพระเกียรติระยะทางเนี่ยสิบกิโลเมตรและก็ระยะทางห้ากิโลเมตรสำหรับโครงการดังกล่าวนะครับเน้นเรื่องของสุขภาพเนื่องจากการศึกษาโรคและการบาดเจ็บของประชากรไทยก็พบว่ามีผู้ป่วยเสียชีวิตจากโรคหลอดเลือดและหัวใจทั่วโลกเนี่ยประมาณสิบหกล้านเจ็ดแสนคนต่อปีในจำนวนนี้นะครับเกิดโรคหลอดเลือดสมองประมาณห้าล้านห้าแสนคนโดยกว่าร้อยละแปดสิบของผู้ป่วยโรคนี้เกิดที่ประเทศกำลังพัฒนาส่วนประเทศไทยก็พบว่าผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมองเนี่ยมีอยู่ประมาณ
อืม
หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบ คนครับ
นับว่าสูงเลยทีเดียวนะคะ ทางด้านของโครงการแสงนำชัยไทยทั้งชาติ เดินวิ่งปั่นป้องกันอัมพาตครั้งที่ เก้า เฉลิมพระเกียรตินะคะ ระยะทาง สิบ กิโลเมตร และระยะทาง ห้า กิโลเมตร ในพื้นที่ของจังหวัดพัทลุงนั้น ก็ปรากฏว่ามีฝนตกลงมาโปรยปลายค่ะ เริ่มตั้งแต่การออกตัวของนักวิ่งเลยนะคะ แต่ว่าก็ไม่ได้ทำให้นักวิ่งและผู้เข้าร่วมงานย่อท้อแต่อย่างใดนะคะ ทุกคนก็